สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกุมภ์ Aquarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งถ้วย อัศวินถือไม้เท้า สิบไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า จิมูน ราชินีถือดาบ สี่ถ้วย หกไม้เท้า ห้าเหรียญ เดอะซัน ตัวตนช่วงนี้รู้สึกแพรวพราว รู้สึกมั่นใจในตัวเอง จะทำอะไรก็พูดจาอะไรไป แสดงออกอะไรไปค่อนข้างจะมีคนเชื่อถือ ดูน่าเชื่อถือ ดูเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผล มีความเป็นทางวิชาการ หรืออาจจะมีภูมิเยอะ ดูแล้วอาจจะมีคนอยากจะเข้ามาคุยมาปรึกษา มาหารือ หรืออาจจะมาให้สอนมาให้ช่วยติว หรืออาจจะอยากจะจ้างหรือขอความช่วยเหลือมาเป็นที่ปรึกษาหรือมาเป็นผู้ช่วยสอน การเรียนการศึกษา ช่วงนี้ค่อนข้างวางใจ ค่อนข้างจะเบาใจ เพราะว่าอาจจะ มีความเข้าใจในการเรียน มีความเข้าใจในเรื่องของการสอบหรือการส่งงาน หรือบทเรียนที่เรียน อาจจะทำให้สามารถจำได้ เราก็สามารถตอบคำถามได้สอบได้ส่งงานได้คะแนนที่ค่อนข้างที่จะดี มีความพึงพอใจ แล้วก็อาจจะมีบางช่วงที่ขยันมากๆ พยายามศึกษาหาความรู้ อาจจะ ศึกษาในหลายๆทาง เราก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเด็ดเดี่ยวว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ การเรียนการศึกษาสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การบริหาร การจัดการ การเงิน การบัญชี การตลาด การงาน อาชีพ งานค่อนข้างที่จะต้องมีความเด็ดเดี่ยว จะต้องรีบตัดสินใจ แต่ก็ต้องมีตรรกะ มีหลักการ มีเหตุผล มีการอ้างอิง หรืออาจจะใช้วิธีศึกษาตำรา หรือมีวิธีขั้นตอนที่เขากำหนดเอาไว้ตามกระบวนการ ทำได้ถูกต้อง ไม่มีการแหกกฎ หรือไม่มีการหาวิธีลัดใดๆ ทำตามระเบียบตามขั้นตอนที่กำหนด การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวางแผน นักวิชาการ ครู อาจารย์ ติวเตอร์ นักแนะแนว นักให้คำปรึกษา เอ็ม ซี วี เจ ดี เจ พริตตี้ นักพากย์ นักพูด นักบรรยาย นักการขาย นักการตลาด นักสร้างความเชื่อมั่น นักการเงิน นักตรวจสอบบัญชี นักจิตวิทยา ครูด้านจิตวิทยา นักแก้ปัญหา การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำ ก็ค่อนข้างจะมีเพียงพอกับการใช้จ่าย อาจจะมีบ้างที่เหลือเก็บ หรือบางทีก็อาจจะไม่ค่อยมีเหลือเก็บ แต่ก็มีเงินมาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วเงินจะหมดไปจากการมีคนมาหยิบยืมเงิน หรือไปปล่อยกู้ หรือไปให้ใครยืมเงินแล้วคิดดอกเบี้ยแล้วไม่ได้คืน หรืออาจจะไปช่วยเหลือใครที่มันไม่ได้จำเป็นเลย หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอยากจะเลี้ยงใครก็เลี้ยง อยากจะเปย์ใครก็เปย์ แต่ก็บางทีบางครั้งก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเงินสักเท่าไหร่ ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค แล้วก็ไม่ควรจะลงทุนในช่วงนี้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือขยันทำมาหากิน จะได้เงินจากการทำมาหากินมากกว่า สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อยู่นิ่งๆไม่ได้ ถ้าว่างก็จะหาอะไรทำขยับเนื้อขยับตัว อาจจะมีการยืดเหยียด หรืออาจจะไปเล่นโยคะ หรือวิ่งเหยาะๆ หรือเดินเร็ว ก็ค่อนข้างจะดี แล้วก็การยืนเดินนั่งถูกสุขลักษณะดีเป็นคนดูแลตัวเองค่อนข้างที่จะดี ในส่วนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ค่อนข้างที่จะเจอเจอคนในแวดวงเดียวกันหรือวงสังคมเดียวกันหรืออยู่ใกล้ตัวค่อนข้างที่จะคุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่า หรืออาจจะ แก่กว่า หรือดูหน้าตาที่สูงวัยกว่า ค่อนข้างที่จะพูดจามีหลักการมีเหตุผลดูน่าเชื่อถือ หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างขยันทำงาน ผิวพรรณก็ไม่ค่อยจะออกขาว อาจจะค่อนข้างผอม แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็มีความเชื่อมั่น แล้วก็มีหลักการอ้างอิงที่ดี ส่วนอีกคนนึงก็ค่อนข้างจะเป็นคน เอ่อวัยใกล้เคียงกันหรือดูหน้าตาในระดับเดียวกันหรือการศึกษาระดับเดียวกันก็พูดจาค่อนข้างดูน่าเชื่อถือเช่นกันขยันบ้างาน มุ่งมั่นแล้วก็เป็นช่วงของวัยของการทำงาน ก็เป็นช่วงที่อาจจะตกหลุมรักกันแล้วดูดูกันไปก่อนยังไม่ถึงขั้นว่าจะตัดสินใจคบหาใคร หรือจะเลือกใครเป็นตัวเป็นตน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็ยังรักกันดี ต่างคนต่างก็หยิบยื่นความรักให้ซึ่งกันและกัน การงานก็ประสบผลสำเร็จดีแต่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินบ้าง อาจจะแอบเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่นหรือไปปล่อยกู้ไม่บอกคู่รักคู่ครอง ก็อาจจะมีปัญหาค้างคาในใจกันบ้างแต่ก็ยังไม่พูดคุยกันในเรื่องนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ควรจะปรึกษาหารือกันบ้างพูดคุยกันบ้าง